สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะอีซูซุเชียงรายในกลุ่มลูกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะเราเจอกันช่วงบ่ายๆนะคะ ก็แดดค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะคะค่ะเจอกันแบบนี้ค่ะ ก็ไม่พลาดเลยที่จะพาทุกท่านไปรีวิวรถอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันสลายวันพอดีติดภารกิจอะไรหลาย ๆ อย่างนะค่ะเจอกันแบบนี้ค่ะ ก็วันนี้จะพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของ รุ่นที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้เลยนะคะ เป็น Minor Change ปี 2022 เนาะกับรถรุ่นนะคะ Cab4 1.9 S เกียร์ออโต้นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 726,000 บาทนั่นเองค่ะ กับสีขาว Siberian White นะรุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 2 สีก็จะมีสีขาวและสีบรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงินก็ราคาจะสูงกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแต่เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมไกลๆพร้อมๆกัน ก่อนที่จะไปก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ปีใหม่นิดนึงนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะ สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุค่ะเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามนิดนึงนะคะ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Cab 4 1.9 S เกียร์ออโต้ สีขาว Siberian White ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 726,000 บาทเนาะ ดีไซน์รายละเอียดของเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านมารับชมในส่วนของโฉมหน้ากันก่อนนะคะรุ่นนี้นะคะในส่วนของโฉมหน้าไฟหน้ายังคงเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ หรือไฟตราเพชรนั่นเองเนาะแล้วก็ดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ ออกแบบมาให้แยกจากโครมด้านบนค่ะ มาอยู่ด้านล่างออกแบบเรียงเป็นแนวนอนนะคะ รับกับในส่วนของไฟตัดหมอกนะ แต่เกรด S ค่ะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่ลูกค้าสามารถไปใส่เพิ่มเติมได้นั่นเองนะคะ และถัดมาในส่วนที่ปรับเปลี่ยนมาล่าสุดสำหรับ Minor Change ปี 2022 กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ค่ะ Double Dimension สี two-tone นะคะ สี ดำเมทัลลิกนะคะ ตัดกับสีเทา dark grey ถือว่าเข้ากันได้ลงตัวสวยงามมาก ๆ ตลอดเส้นสายกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่อยู่ ตรงกลางแบบนี้สวยงามมาก ๆ นะคะ แล้วก็ออกแบบนะคะ เก็บรายละเอียดในเรื่องของลาย Kevlar นะคะ ด้านข้าง ตรงนี้ด้วยนะคะ ดีไซน์ออกแบบมาให้ช่องระบายลมนะคะ มีขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะในเรื่องของ ล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อกระทะขอบ 15 นะคะ ยางเป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ 215/70 15 นะคะ ก็สามารถไปแต่งเพิ่มเติมได้เนาะ อยู่จะขี่แบบเดิมๆก็สวยอ่ะ และในส่วนของช่วงล่างสุดเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ คอสปริงอิสระปีกนก 2 ชั้นค่ะ มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงนะคะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ <coughs> ดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ อยู่ด้านข้างนะคะ ซ้ายขวา โลโก้ Cab 4นะคะ เป็นสติกเกอร์เนาะกระจกมองข้างซ้ายขวาค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะแต่อันนี้ใส่เพิ่มเติมในเรื่องของเบ้ามือจับสีดำด้านนั่นเองก็ถือว่าสวยงามเข้ากันลงตัวมากๆนะคะ ก็เกียร์ออโต้นะคะ ก็เหมาะให้กับ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปใช้งานนะ ขับง่ายสบายขา ค่ะในส่วนของแชสซีค่ะรุ่นนี้ก็จะเป็นแชสซีขนาดใหญ่นะคะ ออกแบบมาให้มีลักษณะสอดประกบกัน3ท่อนค่ะช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง และหลาย ๆ ท่านเคยสอบถามเข้ามาสำหรับ4ประตูของอีซูซุช่วงล่างนิ่มไหม ตัวนี้เขาออกแบบมาให้นิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าในเรื่องของ แหนบค่ะตัวนี้นะคะแหนบมีอยู่ที่3แผ่นนะช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวเตี้ยก็จะเป็นเพลาเหนือแหนบเนาะ และในส่วนของยางอะไหล่นะคะ ตัวนี้ก็จะคงเป็น ล้อเหล็กนะ ดีไซน์ไฟท้ายนะคะ เป็นหลอด multi-reflector นะคะ ออกแบบมาล่าสุดเนาะก็เป็น body เดียวกับตัวปี 2021 นะคะ โลโก้ DDI ค่ะ เป็นสติกเกอร์เนาะตัวนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะ มือจับ เป็นสีดำด้านนะคะ อันนี้ก็ใส่เพิ่มเติมในเรื่องของ เบ้ามือจับดำด้านลายดาบนะคะ ใส่เพิ่มเติมก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยค่ะโลโก้ Isuzu D-Max นะคะ เป็นสติกเกอร์ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เกรด S ยังไม่มีในส่วนของ กันชนท้ายมาให้นะคะบ่ายๆแดดร้อนนิดนึง ส่องทะลุเข้ามาในโชว์รูมเลย นะคะ ตัวนี้ก็นะคะ ก็สามารถไปใส่แบบ ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ สายซิ่งก็ใส่พวกค้ำไทเทอะไรเพิ่มเติม อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบอีกทีหนึ่งจะขับแบบเดิมๆก็ถือว่าสวยเรียบลงตัวนะคะ กับรุ่นนี้ 4 ประตูนะคะ Cab 4เตี้ย 1.9S เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้นะใส่เพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของครอบฝาถังน้ำมันดำด้านนะสวยงามมากๆเลยนะคะ กับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 726,000 บาทนั่นเองค่ะ มองมุมนี้กันบ้างนะคะ หล่อแบบเรียบๆจบลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของกระจังหน้ากันอีกนิดนึง แม่กระจังหน้าของเขานะมันเป็นสีดำเมทัลลิกนะ ถือว่าสวยงามเข้ากันลงตัวมากๆเลยนะคะ ตัดกับสีขาว แบบนี้ได้ลงตัวจริงๆอ่ะชอบอ่ะเพราะปีใหม่เป็นคนหนึ่งที่ชอบรถสีขาว ที่บ้านก็สีขาวหมดเลย <laughs> ไปรับชมด้านในนิดนึงนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของกุญแจค่ะรุ่นนี้ก็จะเป็นกุญแจลักษณะประมาณนี้นะคะ2ลูกเนาะเพราะเป็นรุ่น standard นะคะ ยังไม่ใช่กุญแจรีโมทนะคะ ยังคงเป็นกุญแจจะเรียกว่ากุญแจธรรมดาก็ว่าได้ <laughs> ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ ในเรื่องของแผงประตูค่ะ ก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ หุ้มด้วยผ้าค่ะ เป็นผ้าพรีเมียมนะคะ ให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้นเนาะปุ่มควบคุมต่างๆ ค่ะ ออกแบบมาล่าสุดนะคะ ก็ถือว่าใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น มี กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าซ้ายขวามาให้แล้วเรียบร้อยเนาะ ด้านล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ นี่แต่นี่เป็นขวดเล็กเนาะ ด้านในค่ะรุ่นนี้เนาะค่ะ มารับชมกันนิดนึง ค่ะสำหรับด้านในนะคะ รุ่นนี้เนาะก็จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่2ลูกด้วยกันนะคะ ก็จะมีด้านซ้ายด้านขวาเนาะค่ะ เครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่นนะคะ2ดินนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ ระบบ USB MP3 นะคะ ต่อ Bluetooth ได้ด้วยเนาะค่ะ ก็จะมีช่องให้ใส่ CD อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของระบบแอร์ค่ะ ก็จะเป็นแอร์ manual 3จุดที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์นะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์ออโต้นะคะก็จะเป็นแบบ6 speed นะคะ สามารถปรับเป็น manual ได้ด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้2ระบบ ถ้าต้องการปรับเป็น manual ก็ดันมาที่ตัว D นะคะ แล้วก็ผลักไปด้านขวา ทดขึ้นบวกคือบวก 1 2 3 4 นะคะ แต่ถ้าดันลงมาก็คือจะเป็นลบก็คือลบ 4 3 2 1 ประมาณนี้เนาะ ค่ะ แล้วก็สำหรับนะคะเกรด S เกียร์ออโต้ก็จะเพิ่มเติมมาในเรื่องของระบบนะคะ ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันเนาะ ค่ะ ก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะกับ cab 4นะคะ 1.9 S เกียร์ออโต้พอดีสายเข้าเมื่อกี้นะคะ รัวนิดนึงเนาะขออภัยนิดนึงนะคะ <laughs> อัดคลิปอยู่แล้วก็สายเข้านะคะ ก็สำหรับพวงมาลัยนะคะ ก็ดีไซน์มาให้มีลักษณะเป็น3ก้านใหญ่ๆนะคะ จับกระชับมือยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของดีไซน์การ พวงมาลัยของเขาเนาะค่ะ แล้วก็สามารถปรับได้4ทิศทางนะคะ ก็จะมีสลักอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ สลักลงก็จะปรับได้ขึ้นลงนะคะ เข้าออกประมาณนี้นะ ประมาณ4ทิศทางนะคะ ก็ใช้มือเดียวนั่นแหละเนาะ ก็พอได้อยู่ใช้พลังนิดนึง ค่ะถัดมาค่ะด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะมีระบบ Engine Start Stop System นะคะ ระบบ ดับและติดเครื่องโดยอัตโนมัตินั่นเองนะ แต่โดยส่วนตัวปีใหม่เวลาใช้ที่ไรก็ต้องกดปิดทุกทีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยระบบตัวนี้ มันจะชอบทำให้เราแบบตกใจนิดนึง เอ๊ะ อะไรทำไมมันดับเองประมาณนี้ ก็ไม่ชอบเนาะก็ขออนุญาตปิด ถ้าใครชอบก็ลองใช้งานดูทีหนึ่งก็เพิ่มความสะดวกสบายได้ มากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบ ESC TCS นะคะ ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถเนาะ TCS คือระบบควบคุมการล้อหมุนฟรีนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ใส่เหรียญเนาะ ใส่แก้วน้ำนะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของดีไซน์ของเบาะรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์เบาะตัวเดียวกับ body นะคะ ปี 2021 เลยนะคะ เป็นเบาะผ้าไวนิลนะคะ เย็บด้วยด้ายนะคะ เป็นด้ายสีเทานะคะ ดีไซน์การออกแบบก็ปีกข้างสองข้างจะมีขนาดใหญ่นะคะ เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเราค่ะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยเนาะ ไปดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงนะคะ เปิดมาด้านหลังเนาะแผงประตูก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้าพรีเมียมนะคะปุ่มควบคุมใช้งานง่ายสะดวกสบายด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยทีเดียวนะคะ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะ ค่ะ ในส่วนของเบาะค่ะ ก็จะมีสลักอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ดึงลงนะคะ พับลงก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีกุญแจแม่แรงเครื่องมืออยู่ตรงนี้เนาะ ค่ะ แล้วก็เบาะด้านล่างนะคะ ก็สามารถปรับ 60-40 นะคะ ก็จะมีเชือกดึงอยู่ตรงนี้ดึงขึ้น ก็จะประมาณนี้นะคะ ดึง 60-40 ก็ไปมองมุมด้านหน้านิดนึงนะคะ ก็ถือว่าดีไซน์การออกแบบ ตกแต่งห้องโดยสารของเราถือว่าสวยงามมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมในส่วนของ เครื่องยนต์นิดนึงละกันนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ Cab 4 1.9S เกียร์ออโต้นะคะ ก็ฟังแล้วก็คือเป็นเครื่องยนต์ 1,900 นั่นเองค่ะ แรงม้าสูงสุดของเขาอยู่ที่ 150 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดที่ 350 นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยเซ็นเซอร์อยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ คือระบบ เบรก ABS EBD BA นะคะ ซึ่งก็มีมาในทุกรุ่นแล้วนะ กับพลานุภาพพลิกโลกของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ และอีกข้อดีในส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ค่ะ จัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงค่ะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคันนี้ Cab 4 1.9S เกียร์ออโต้สีขาวไซบีเรียนไวท์นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 726,000 บาทมาพร้อมกับออปชันที่ไม่น้อยนะกับตัวนี้นะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ฝากกดติดตามนิดนึงนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ตอนนี้นะคะ ปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ปลอดภัย 100%นะ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยค่ะ สัญญาอนุมัตินัดรับรถอีกทีนึงค่ะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ก็มีบริการรับจองถึงบ้านด้วยนะคะ อยากจะไปเที่ยวบ้านลูกค้าทุกท่านจังเลยนะคะ ยังไงก็ inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ปีใหม่นะคะรอรับสายทุกท่านอยู่นะสำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันโอกาสหน้าอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับวันนี้ค่ะยังไงก็ฝากทุกท่านค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่นิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย